เสียงดนตรีที่เกิดขึ้นมาจากวงดนตรีของทานุกิ มักจะมีความคล้ายคลึงกับเสียงดนตรีของคณะแสดงดนตรีคาบายาชิของโตเกียว ซึ่งเสียงที่เกิดขึ้นนี้ มีแม้กระทั่งเสียงที่คล้ายๆกับเสียงเป่าขลุ่ยอยู่ในนั้นด้วย ซึ่งก็เชื่อกันได้ว่า นั่นก็คือเสียงผิวปากของตัวทานุกินั่นเอง พฤติกรรมของเหล่าทานุกิที่ตั้งวงดนตรีนี้นั้น พวกมันมักจะใช้การตบพุงที่ป่องๆของมัน เพื่อให้ส่งเสียงคล้ายเสียงตีกลอง พวกมันมักจะตบพุงจนเป็นท่วงทำนองต่างๆ ซึ่งก็เชื่อว่า หากทานุกิหลายๆตัว ตบพุงป่องๆของมันพร้อมกัน ก็มักจะเกิดเสียงเป็นเสียงคล้ายเสียงตีกลองของวงดนตรีนั่นเอง